Sing Miss Grand All Stars
เอาเลยเหรอ เลยเหรอ
คำถามคือ รอบนี้อาจจะต้องกดตะกร้า ไม่ใช่แค่1ล้าน USD แต่สอง
เขาถามแล้ว
พร้อมกด
เขาถามหรือยังหนูไม่ตอบ
หลังบ้านพูดมาฮะ
เขาถามยัง เขาถามหรือยัง
ว่า
มีคนถามคำถามแล้วเหรอ
ยังไม่มี พูดคนเดียว
เอาวีนาพูดถึงบทบาทของเราวันนี้หน่อยกับการพิธีกรครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ครั้งแรกเลยนะคะ เป็นพิธีกรที่ Miss Grand Phuket นะคะ ปีนี้ปี 2026 นะคะ ของคนที่จะได้ไปประกวด Miss Grand Thailand 2026 ด้วยก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางกองภูเก็ตเองที่เลือกวีนามาให้เป็นพิธีกรคู่กับพี่แชมป์นะคะ ก็ยัง innocent อยู่เลยวันนี้วันแรกนะคะ ก็ทำอะไรผิดพลาดไปขออภัยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะทำได้ดีนะ
ส่วนตัวเราว่าเราผ่านไหมสำหรับวันนี้ให้ตัวเองกี่คะแนนยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้ให้ตัวเองสัก 8 คะแนนแล้วกันค่ะ เต็ม 10 นะคะ
มันอีก2คะแนนมันไปไหน
อีก2คะแนนก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะได้พัฒนา เดี๋ยวเขาฟังอย่างนี้เขาไม่กล้าจ้างครั้งต่อไป <laughs> คิดว่าครั้งต่อไปจะได้เต็ม 10 เหมือนเดิมค่ะ
พอวันนี้ได้มาทำงานพิธีกรจริงๆวีนาคิดว่ามันเรายังมีอะไรต้องปรับหรือต้องแบบว่าเฮ้ยมันยากง่ายยังไงบ้างสำหรับสายอาชีพทางนี้ลูก
อุ้ยวีนามองว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยจะต้อง alert อยู่ตลอดเวลาดูว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เราจะต้องเข้ารายการออกรายการให้มีแบบว่า energy ที่น่าสนใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแอบยากมากเลยนะ แล้ววีนาแบบรู้สึกยกย่องเลยพิธีกรทุกคนทำได้ดีมากๆจริงๆ
อย่างในส่วนของการรับส่งกับพี่แชมป์ล่ะก็เห็นว่าก็ถือว่าค่อนข้าง
ค่ะ
smooth นะวันนี้
นี่ไงเคมีน่าจะได้ขอบคุณพี่แชมป์ด้วยนะคะ ที่แบบช่วย train ช่วยติววีนาด้วยแล้วก็ช่วยหลาย ๆ อย่างเราอยู่หลังเวทีก็ช่วยกันเหมือนกัน จริง ๆ เคมีมันมาจากแบบว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วด้วยเป็นธรรมชาติแล้วพี่แชมป์เองก็มีประสบการณ์เยอะมากๆบวกกับเราเป็นคนเรียนรู้เร็วด้วย ค่ะ
ถือว่าหลังจากนี้ยินดีรับงานพิธีกร
อุ้ยหลังจากนี้ยินดีรับงานพิธีกรเลยนะคะ ไม่ว่าจังหวัดไหนจะเป็น Miss Grand Miss Universe Miss All Stars MJ All Stars ก็ได้นะคะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วค่าตัวล่ะทีนี้เขาต้องเป็นห่วงแล้วเราเป็นถึงรองอันดับหนึ่งค่าตัวจะเท่าไหร่
อุ้ยคุณแม่โชคดีนะ ตอนนี้ยังเริ่มต้น เราคิดถูกมาก
อ่า
เราใช่ เรื่องช่วงฝึกซ้อมคิดถูกมาก แต่หลังจากนี้ถ้าดังแล้วคุณแม่ค่ะ ราคาจะสูง
เออ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรีบจองตอนนี้เลย
ค่ะเพราะตอนนี้ถือว่าเป็นราคาโปรโมชั่นอยู่
ตอนนี้โปรโมชั่นแบบลดแบบแหลกสะบันหันแหลกเลยนะกลัว <laughs> กลัวว่าดูวันนี้แล้วทุกคนแบบว่าเลี้ยวไปทางอื่นนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะคะ งานพิธีกรนะคะ ก็อยากจะทุกคนลองให้วีนาไปดูรับรองเลยว่าจะทำให้เต็มที่ไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอน
เป็นไงบ้างเวลาเหมือนพอหลังจากรับมงเหมือนเรา relax ขึ้นไหมลูกเหมือนแบบมัน
ค่ะ
เป็นตัวเองมากขึ้น
ใช่พอหลังจากมงเสร็จเราก็มีเวลาได้นอน แล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วการนอนจะทำให้เราสดชื่น หลังจากนี้เราก็เลื่อยนอนเลยแล้วไปทำงานละ <laughs> ล้อเล่นนะคะ แต่ก็มันมีความกดดันหลาย ๆ อย่างที่มันออกจากตัวเราแล้วค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายในการเป็นตัวเองอะดีที่สุดอยู่แล้วแหละ คนน่าจะชอบเราหรือว่ารักเราในแบบที่เราเป็นมากกว่า แล้วเราเองก็จะมีความสุขในแต่ละวันด้วยถ้าเราได้เป็นตัวเองเต็มที่ สุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้มันก็ยังมีแรงกดดันนะคะที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้วีนากล้าๆกลัวๆในบางเรื่องบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายการประกวดจบลงละแล้วก็ได้ในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจมากๆเหมือนกันก็เลย เดินหน้าต่อไปค่ะ
อย่างล่าสุดเลยมันมีนางงามฟิลิปปินส์เนาะ
ค่ะ
คนของปีแล้วเขาก็ได้ไปออกรายการให้สัมภาษณ์เขาก็พูดถึงตำแหน่งของเขาเหมือนกันว่าเขาจริงๆแล้วเขาแบบว่าน่าจะได้ที่แบบว่ามันสูงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยวีนาได้เห็นข่าว
ค่ะ วีนาว่าหลายๆคนน่ะมีศักยภาพที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วตำแหน่งที่เขาได้เนี่ยสุดท้ายแล้วก็น่าจะขึ้นอยู่กับกรรมการหรือว่าขึ้นอยู่กับอะไรเราก็ต้องให้กองแม่ออกมาเป็นคนที่ให้คำตอบนะคะวีนาอยากจะให้กองแม่เองอะออกมาแสดงความชัดเจนนะคะว่าคะแนนแต่ละคนเนี่ยได้เป็นยังไงบ้างเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีข้อสงสัยให้กับผู้เข้าประกวดท่านอื่นด้วยแล้วคนที่เขาบินมาจากหลายประเทศมาประกวดในประเทศไทยโอ้โหเตรียมเงินลงแรงกันมาเยอะเลยในการประกวด Miss Universe อะบางคนอย่างฟิลิปปินส์เองเขารอมา13 ปีเขาก็ควรที่จะได้คำตอบว่าทำไมเขาถึงได้ตำแหน่งนั้นหรือว่าคะแนนตรงไหนที่เขาพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วทุกคนเก่งมากๆแล้วทุกคนคือ Miss Universe ในปีนี้
วีนารู้สึกไงบ้างกับปีนี้กับการประกวดที่มันดราม่ามันเยอะจนมันกลบความสามารถหรือความแบบ นางงามแต่ละคนไปเลยอ่ะมันกลายเป็นว่าคนเสพดราม่า
ดราม่ากบนางงาม
จริงๆปีนี้ดราม่าเยอะจริงๆเยอะที่สุดตั้งแต่มี MU มาแล้วในประวัติศาสตร์ซึ่งปวีนาซิงรอมา8 ปีแล้วมาเจอสิ่งนี้
หน่อยไหมหน่อยรอดา
คือเราอยากจะพูดว่าเกิดแต่กับ
เกิดแต่กับดิฉันนะคะก็เราว่าแหละมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกสุดท้ายแล้วอ่ะหลายๆคนเองก็ตั้งใจวีนาเองก็ตั้งใจแล้วเราเองก็โชว์ศักยภาพที่ดีที่สุดในคืนวัน final หรือ prelim หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ในอนาคตเองมันก็ยังจะมีอีกหลายเวทีหรือว่าหลายแพลตฟอร์มนะคะหลายโอกาสที่ทำให้เราได้แสดงศักยภาพของตัวเองวีนาก็อยากจะให้ไม่ว่าจะเป็น ทางเวทีกองแม่เองเนี่ยเขาก็มานำเสนอผู้เข้าประกวดมากยิ่งขึ้นดีกว่า
อย่างที่ผ่านมาตัววีนาเองก็ได้สัมผัสกับดราม่าที่มันเกิดขึ้น ในกองมาตลอด
ค่ะ
เราให้กำลังใจพี่ณวัฒน์หรือพี่กบพี่คิมยังไงบ้างเพราะว่าทั้งพี่กบพี่คิมก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดเจ้าภาพแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มันก็มีระยะเวลาที่มากระทบตอนที่อยู่ภูเก็ตด้วยอะนะคะวีนาเองก็ทำให้ดีที่สุดในฐานะผู้เข้าประกวดและเป็นเจ้าบ้านเองอะก็เลยแบบพยายามลงสปอนเซอร์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนได้รับ benefit ที่เขาเนี่ยมาสนับสนุนกองประกวดของ Miss Universe ครั้งที่ 74 ส่วนพี่กบพี่คิมเองวีนาก็ให้กำลังใจเขาตลอดแหละถึงแม้ว่าแบบจริงๆเขาเก่งอยู่แล้วแหละเขารู้ว่าแบบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสามารถที่จะมีลู่ทางไปทางไหนได้บ้างอะค่ะแล้วก็ส่วนบอสณวัฒน์เองวีนาเป็นห่วงสุขภาพบอสมากที่สุดไม่อยากจะให้บอสเครียดเพราะว่าบางทีเนี่ยบางดราม่าเราไม่สามารถควบคุมได้แล้วบางคนเข้าใจผิดไปในหลายเรื่องที่วีนามองว่าสุดท้ายแล้วต้องใช้เวลาในการแก้ไขแล้วก็สุขภาพสำคัญที่สุดแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็อยากจะให้เขาพักผ่อนเยอะๆค่ะเพราะว่าเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยให้ คำแนะนำให้ guideline ของวีนาทำให้วีนามาเป็นผู้เข้าประกวดที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
วีนาเอาจริงหน่อยไหม เพราะมันเหมือนที่วีนาบอก8ปีที่เรารอคอยพอมันมาเจอหลายๆอย่างเราแอบมีนอยมีอะไรไหมลูก
อืม วีนารู้สึกว่าจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วมันแบบว่าปีนี้มันมีดราม่าเยอะมากๆถามว่าแอบนอยไหมก็คงจะมีคิดบ้างนะว่าทำไมจะต้องมาเป็นปีนี้ล่ะ
เออ
ทำไมไม่เป็นปีที่แล้วปีหน้าล่ะ ทำไมต้องเป็นปีนี้แต่ว่าจังหวะของเราเองเนี่ยแสดงว่าถ้าตรงนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะได้รับแรงสนใจจากชาวโลกมากที่สุดแสดงว่าในอนาคตมันยังมีจังหวะอื่นและวีนาก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างทำให้คนได้เห็นว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ยิ้มแย้มเปิดรับผู้คนหลายๆประเทศแล้วหลายๆคนก็ให้ความสนใจมากับประเทศไทยเนี่ยเรามองว่าใช้แสงตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า
วีนารู้สึกยังไงบ้างกับคำที่บอกว่าตอนนี้เหมือนแฟนนางงามมองว่า MU มันเริ่มถอยลงเรื่อยๆ
อืม
ในฐานะที่เราเป็นคนที่แบบรัก MU มาอยู่แล้วตั้งแต่แรก
อืม
กับคำพูดคำนี้
อืม
มันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการประกวดเวทีไหนวีนามองว่ามันมีขึ้นมีลงตลอดนะคะจากที่ได้ดูมาหลายๆปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามเขาก็จะมีวิธีทำให้เวทีของเขาเนี่ยขึ้นมาหรือว่าบางปีที่เปลี่ยนเจ้าของก็อาจจะมีลงไปบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอยากจะให้ยึดมั่นถึงกฎหรือว่านิยามของความเป็นเวทีนั้นๆแล้วก็เชิดชูสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ได้มาเนี่ยจะเป็นไอดอลอย่างกับที่วีนามอง MU หรือว่า Miss Universe ก่อนหน้านี้เป็นไอดอลวีนาเองตอนนี้ก็มี Miss Grand International ที่เป็นไอดอลอย่างเอมม่าเองที่เขาช่วยดูแลวีนาในเรื่องของการเดินแบบชุดว่ายน้ำวีนาก็ยกให้ว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามถ้าผู้ชนะเป็นไอดอลให้เราได้อะเวทีนั้นคือเวทีที่ทรงคุณค่ามากๆ
เพราะอย่างเมชี่เองก็ได้มีแบบเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าถ้าแบบเนี้ยปีหน้าก็ไม่ต้องส่งคนที่พร้อมขนาดวีนาไปก็ได้เหมือนเอาใครไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจับฉลากไปก็ได้
อืม วีนาว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะทำให้โปร่งใสและชัดเจนมากยิ่งขึ้นอาจจะโชว์คะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ผู้เข้าประกวดกลับมาสนใจมากยิ่งขึ้นทางปอร์โตริโกเองเนาะเราก็ได้เห็นข่าวว่าเขาก็ต้องการแบบว่าให้เห็นชัดเจนว่าคะแนนมาจากไหนอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนเองอ่ะที่รอคอยอย่างวีนาเองก็รอดูอยู่นะคะว่าปีหน้าจะไปในทางไหนแล้วก็หวังว่าเราจะได้เห็นชัดเจนเลยว่าผู้ชนะเนี่ยมาจากคะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเก็บตอนไหนบ้าง
และส่วนตัวตอนนี้ทางกองใหญ่กับวีนาเองมีแผนที่จะได้มีโอกาสร่วมงานหรือเดินทางไปไหนอะไรยังไงบ้างไหมหรือว่ายัง
อืม จริงๆได้คุยกันล่าสุดตั้งแต่วันแรกที่ประกวดจบอะนะคะเขาก็บอกว่าอาจจะมีงานสปอนเซอร์หรืออะไรต่างๆที่ให้วีนามาร่วมวีนาก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามที่เราสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ยินดีและพร้อมเสมอ
กับประเด็นเรื่องควีนทวีปเป็นไงบ้าง หลายคนบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาเลือกเราแต่เราปฏิเสธแต่พี่ยงก็บอกแล้วว่าจริงๆไม่ได้มีการทักมาอะไรเลย
ค่ะ จริงๆเรื่อง Queen ทวีปนี้ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าวีนาเองน่าจะเป็นผู้เข้าประกวดเขาน่าจะแจ้งทาง ND มากกว่าแล้วก็วีนาก็แสดงความยินดีนะคะกับคนที่ได้ไป Queen ทวีปเอเชียเพราะว่าเขาก็เหมาะสมแล้วก็สมควรที่จะรับตำแหน่ง
อืม
กับกระแสข่าวที่บอกว่า มาอาจจะเดินหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีคนบอกว่าวีนาจะรับตำแหน่งแทนไหม
คือวีนามองว่าไหนๆก็ได้ผู้ชนะมาแล้วไหนๆก็เลือกผู้ชนะมาแล้วสุดท้ายก็อยากจะให้เขาดำเนินตำแหน่งเนี้ยครบวาระ1ปีไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนึงนะคะที่ทำความฝันสำเร็จอ่ะเขาก็อยากจะได้รับการเฉลิมฉลองแล้ววีนาเองก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วกันค่ะทำให้เต็มที่มากที่สุดแล้วก็ไม่ได้หวังเลยว่าเราเองจะได้ขึ้นไปรับตำแหน่งแทน
ถ้าสมมติว่าวันนั้นเกิดขึ้นจริงๆวีนาจะ เซ็นสัญญาการเป็นตำแหน่ง MU ไหม
ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นจริงๆก็ขอให้เป็นดุลยพินิจของทางบริษัทแม่ Miss Universe กับทางบอสเองนะคะเพราะวีนาเองก็เซ็นสัญญาอยู่กับ MGI แล้ววีนามองว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่วีนาได้รับแล้วมันเป็นโอกาสใหม่ที่ทำให้วีนาเนี่ยมาได้ทำงานอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเป็น MC ตรงเนี้ยวีนารู้สึกว่าเราโอเคกับตรงนี้แล้วเรา appreciate สิ่งที่เราได้รับตรงนี้มากถามว่าอยากจะเป็นไหมวีนาจะบอกตามตรงว่ามันอาจจะไม่ใช่สำหรับวีนาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเส้นทางนั้นมันจบลงไปแล้วแล้วก็อยากจะเดินหน้าไปหาสิ่งอื่นมากกว่า
ในฐานะที่วีนาอยู่มาทั้งสองยุคเลยทั้งแม่ปุ้ยแล้วก็บอสตอนเนี้ยก็เหมือนแบบมีแนวโน้มที่มันทิศทางที่ดีขึ้นที่จะจับมือกัน
ค่ะ ค่ะ
วงการนางงามเราเป็นนางงามรู้สึกยังไงบ้าง
วีนาดีใจนะคะวีนามองว่าถ้าคนไทยเรามาร่วมมือกันอะไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตามอะมันจะยิ่งทำให้ความทรงพลังของประเทศเราเนี่ยไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นเราก็อยากจะเห็นทุกคนมี ปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันมี relationship ที่ดีด้วยกันนะคะแล้วก็ในอนาคตไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามอะค่ะถ้าสามารถมาร่วมมือกันได้อะก็วีนาสนับสนุนแน่นอนค่ะ
อืมอ่ะสุดท้าย
ออสตา
ออสตาไหมคะ
ค่ะ
ออสตาไหมคะ
All Stars ก็ All Star นี่เห็นรางวัลตอนแรกเราคิดอยู่เห็นเงินรางวัล
ตอนแรกอยากจะเล่นเฉยๆแต่พอเห็น
100,000 เหรียญเลยนะ
100,000 เหรียญ
รางวัล
ยังไม่พอถึง1ล้านเหรียญ
เออ
เราก็เลยปรึกษาไลฟ์แล้วถามว่าโอ้ชาวนาวีเดี๋ยวถ้ามีกดตะกร้าทำยังไงล่ะ เรากดตะกร้ากันไป1ล้านเหรียญแล้วนะ
เออ เออ
ถ้ารอบนี้ก็2ล้านเหรียญล่ะ ทำไงนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็วีนาว่ามีหลายๆคนแหละตัวแม่ที่กำลังมาแล้วก็ต้องติดตามชมกันว่า Miss Grand All Stars จะมีใครมาบ้างแว่วๆตัวแม่คนนี้เพิ่งประกวดจบไม่นาน
เป็นเพื่อนเราเหรอ เป็นเพื่อนเราหรือเปล่า
ฮะ
เป็นเพื่อนเราหรือเปล่าประกวดปีเดียวกับเราไหม
อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ แต่ว่าแน่นอนว่าผู้ชนะปีนี้รับรองได้เลยว่า ที่สุดนอกจากได้3 ล้าน 5ภายใน20 วัน
เออ
20 วันเองนะทุกคนได้3 ล้าน 5นี่มันยิ่งกว่า Miss Universe Thailand อีก
เออ
แล้วปีถัดไปกลับมาอีกถ้าชนะได้อีก
ได้อีกใช่
และปีถัดไปกลับมาอีกถ้าชนะ
ได้อีก
35 ล้านบาท
อ่า
เออ
นี่แสดงว่าเราติดตามกฎการประกวดนะเนี่ย
ติดตามเออติดตามกดนะเนี่ยเออ
ลองดูนะคะวันนี้เขาประกาศรายชื่อจะมีปวีนาซิงห์หรือเปล่า
ก็
เราเล่นเราเล่น
ก็คือเราไปแน่ไปร่วมงานไปร่วมงาน
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะชีวิตเราถ้ามีความสงบสุขแล้วก็อย่าหาเรื่องให้ตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ